จ้า
อยากสอบถามอาจารย์ว่าคำสาปแช่งกับคำสาบานมีอยู่จริงไหมคะ
โอ้คำถามนี้หลายคนน่าจะสงสัยอยู่เยอะ
เอออ่ะ รับของที่ระลึกกับ
อ่ากระเป๋ากระเป๋า
อืม
คำสาปแช่ง คำสาบาน หลายคนกังวลมากมึงขอขอให้มึงล่มจมเวลาผัวกับเมียเลิกกันมันจะเริ่มสาดเสียเทเสียกันแล้วเมื่อก่อนรักกันมากโอ้โห จะเป็นจะตายตดยังว่าหอมอย่างเงี้ยนะมีความรักให้เอ็นดูทุกอย่างใครจะว่ายังไงปกป้องอาผัวเมียตัวเองตลอดเวลาแต่เวลาเลิกกันเป็นไงกูขอให้มึงล่มจมขอให้มึงไม่มีชีวิตใหญ่ดีกูขอให้มึงยากจนข้นแค้นสาปแช่งมากเลยแล้วสิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมเวลาพ่อแม่สาปแช่ง
อืม
เพราะเรามีความเชื่อว่าเวลาพ่อแม่สาปแช่งเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยมันจะต้องเป็นไปตามคำคำสาปแช่งของแม่พ่อแน่นอน จำไว้นะคำสอนพระเจ้า ใครกระทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเช่นพ่อแม่แช่งเราขอให้มึงล่มจมคำถามคือเราไปสร้างเหตุปัจจัยให้ชีวิตตัวเองล่มจมไหม ถ้าไม่ได้สร้างไม่ต้องรับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเราไม่ต้องรับผลจากการกระทำของตัวเราเอง ถ้าเราไม่ได้ทำดังนั้นคำสาปแช่งใดๆเกิดขึ้นในโลกไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติสาโลหิตคนผู้มีความรู้มีบุญคุณแค่ไหนก็ตามไม่ต้องไปเกิดความหวาดกลัวถ้าเราทำกรรมใดต้องรับผลของกรรมนั้นไม่ได้ทำกรรมใดไม่ต้องรับผลของกรรมนั้น ถ้าคำสาปแช่งในโลกมีจริง รัฐสภาลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนานแล้วนักการเมืองทั้งหมดตายคารัฐสภาพวกมึงไม่มีสสบริหารประเทศแล้วกูบอกให้ เพราะอะไรอ่ะก็มึงสาปแช่งกันอยู่เป็นประจำมึงได้ยินโกงกินนู่นกินนี่มึงก็ด่าเขาแล้วสาปแช่งเขาแล้วไม่ใช่ใครสาปแช่งพวกมึงนั่นแหละสาปแช่งเห็นไหมสันดานสารแหน่เรื่องชาวบ้านอีกแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำสาปแช่งจึงไม่มีผลกับใครไม่ว่าจะเป็นใครเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์รู้ธรรมเคร่งครัดใดอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถทำได้สี่อย่างจำไว้ให้มั่นในหลักคำสอนพระเจ้าหนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่มีใครสามารถดลบันดาลได้สองกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็บันดาลไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราทั้งตนเองและผู้อื่นก็ช่วยกันบันดาลไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย มันจะมีงงอยู่ข้อหนึ่งทำไมตัวเราเองบันดาลกรรมไม่ได้แน่จริงมึงอย่าให้แก่สิ ลองดลบันดาลให้ตัวเองไม่แก่ดูไหมทำได้ไหมทำไม่ได้ลองดลบันดาลให้ตัวเองรวยเดี๋ยวนี้สิทำได้ไหมทำไม่ได้ลองดลบันดาลให้ตัวเองถูกหวยในงวดนี้ดูสิทำได้ไหมทำไม่ได้ได้แค่อะไรสร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริงมันเป็นผลอย่างไรยอมรับไปตามความเป็นจริงแห่งการกระทำของตัวเองไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคำสาปแช่งต่อไปนี้ต้องกลัวไหม ไม่ต้องกลัวนะต้องกลัวไหมคำสาปแช่ง ไม่ต้องกลัวให้อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเต่ามีสุนัขจิ้งจอกจะมาทำร้ายเต่าเต่าเลยเอาอวัยวะของตนหดเข้าไปในกระดองเอาหัวหดเข้าไปเอาแขนเอาขาหดเข้าไปเอาหางหดเข้าไปถ้าเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองสุนัขจิ้งจอกจะงับหัวมันได้ไหม ไม่ได้นี่แหละเรียกว่าการมีสติอยู่กับกายถ้าเราเอาสติตั้งอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลามารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้
สาธุจริงๆครับโอ้โหชัดเจนไหม